สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกันเช่นเดิมค่ะ วันนี้จะมาทำกับข้าวเช่นเดิมค่ะ วันนี้จะมาทำต้มขาไก่นะคะ ต้มซุปเปอร์ค่ะ น้ำ น้ำ น้ำซุปปรุงแล้วนะคะ รัดปรุงแล้วค่ะ เราจะใส่ข่าตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ใส่ทำเมนูง่ายๆเช่นเดิมค่ะ ขาไก่คือตุ๋นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตุ๋นให้นิ่มเรียบร้อยค่ะ เราจะเทลงไปเลย ปรุง ปรุงเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ ปรุงแล้วนะคะ น้ำซุปปรุงเรียบร้อยค่ะ ขาไก่ก็ตุ๋นให้นิ่มเรียบร้อยค่ะ ตุ๋นเสร็จเรียบร้อย เมนูง่ายๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวรัดจะปรุงเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ กระบวยรัดใหญ่ กระบวยใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆ หากระบวยเล็กไม่เจอค่ะ เจออันใหญ่ค่ะ <laughs> เจออันใหญ่ค่ะทีนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปพร้อมทานนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ ต้มขาไก่ของน้องน้ำชาก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ หน้าตา <laughs> ลักษณะอย่างนี้นะคะ ชอบรสไหนก็มาปรุงด้านนอกนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ